วันนี้มาพบกับผมหลวงหมูเด็กหัวรั้วกันนะครับ วันนี้หลวงอีแหลงถึงเรื่องวัวคู่หรอยคู่มันที่ชนกันต่อเช้าที่หนองบัวใหญ่ว่าพันพรือกันมั่ง ต่อเช้าแหลงว่าตัวเก่งของวัวยอดพบกับตัวเหนียวตัวหิ้วจากควนโตนเลยครับ กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว หลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เล่นสดได้ ถึงกามีไอ้บังมีไอ้ข้าม แทงกินสองข้างบายๆ เติ้นกดป้างที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ แล้วมาฟังประวัติคร่าวๆ สั้นๆ ของวัวทั้งสองตัวได้เลยนะครับ ตัวที่เติ้นเห็นด้านซ้ายชื่อว่าขาวงามมหานครตรัง หรือว่าลมหนาว ตัวนี้ก็แหลงว่าเป็นตัวดีตัวเก่งของวัวยอดเลยครับ ถ้าใครจำกันได้แต่ก่อนก็ชื่อว่าแดงสุดรักเพชรทุ่งหรั่ง ตัวนี้ก็ชนมาแล้วสามหน เคยแพ้นิลลำน้ำตาปีของกำนันนิกกี้ที่นาบิลลา แต่ล่าสุดก็หลบมาชนะที่ควนธานีแล้ว หลบมาชนะตัวดีอย่างดุกด้าง 9 แสน 9 หรือว่าแอโรบิกมา ลมหนาวตัวนี้ก็ชนประเภทแข็งแรงเลยครับ แหลงว่าเดินมัด เดินกอด เดินล็อกดี มีกอดคอเหนียวๆ แหลงว่ากอดซ้ายกอดขวากอดเหมือนนั่งร้านหมอนวดเลยครับ ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี มีตั้งหัวบนมั่งล่างมั่ง มุดไปแต่ล่างก็ดี จุกลึกๆ ทอข้างหนักมากๆ ข้างหนักสุดๆ หัวตรงก็ใช้ปลายยอดปลายเขาดี ทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ แทงแล้วแยงไปกับปลายเขาดี ถึงกับปอดใหญ่มีน้ำใจ แหลงว่าแข็งแรงเลยครับผมตัวนี้ หลวงฝากอีกสักนิดหล่าว กาตอนนี้เปิดให้ใส่ล่วงหน้าแล้ว สำหรับคู่นี้มีที่นี่ที่เดียว แหลงว่าเปิดมาเบียดๆ สุดๆ ใครที่มีตัวชอบกาใส่มาเลย หลวงรับไม่อั้น 9 บาท 20 บาท กาใส่กันได้ จิ้มกันได้ ใส่มาเท่าไรหลวงรับหมด เล่นสดได้ บังได้ ข้ามได้ และกาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว ในกลุ่มของหลวงก็มีข้อมูลให้ทุกคู่ทุกสนาม เติ้นกดป้างที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ มาอยู่กับหลวงรับรองบายใจแน่นอน กาส่วนตัวที่เติ้นเห็นด้านขวามือนี้ชื่อว่าโหนดหลังขาวยอดบัณฑิต หรือว่าบานเย็น ตัวนี้ก็แหลงว่าเป็นตัวดีตัวเก่งของควนโตนเลยครับ ตัวนี้ชนมาแล้วเจ็ดหน เคยแพ้หนึ่งหน แพ้ลึงลังมาแต่ บล. แต่หลังจากแพ้ก็หลบมาชนะสามสี่หนติดแล้ว ล่าสุดก็ชนะตัวดีอย่างสาบเสือมาแต่เสาธง วันนั้นก็แหลงว่าติดตาเซียนไปหลายคนเลยครับ บานเย็นตัวนี้ก็ชนประเภทแหลงว่าเป็นทุกท่าเลยครับ หัวตรงก็ใช้ปลายยอดปลายเขาดี ทิ่มเจ็บทิ่มแม่นเลยครับ เดินจี้ไปกับปลายยอดปลายเขาดี มีกอดหลังเขาเหนียวๆ กอดคอจับๆ ขึ้นไปทุบ ขึ้นไปข่ม ขึ้นไปแขวน ขึ้นไปใส่ปางดี ชอบตั้งให้เพื่อนพาแล้วเหวี่ยงข้างดี ทอข้างหนักมากๆ ข้างหนักสุดๆ หัวตรงก็ไม่ลืมปลายยอด ถึงกับปอดใหญ่มีน้ำใจ แหลงว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมตัวนี้ ที่หลวงแหลงมาทั้งสองตัว เติ้นรักหรือว่าเติ้นชอบตัวไหนกันมั่ง ลองว่ากันมาทีครับ เดี๋ยวหลวงไปอ่านของทุกคนเลย กาถ้าใครอีเข้ากลุ่มเล่นวัว เล่นสดได้ ถึงกามีไอ้บังมีไอ้ข้าม เติ้นกดป้างที่ลิงก์หน้าช่องหลวงหมู หรือไอดีไลน์ที่เติ้นเห็นได้เลยครับ หวัดดีครับผม